สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในตัวจะเข้าจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนสองสองหกกำลังจะเข้าเมืองนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าจะ เข้าสู่ตัว เป็นสะพานขาวนะครับ ตัวสะพานนะครับ เป็นขาเข้าจากถนนสองสองหกซึ่งมาจาก สุรินทร์นะครับ เส้นนี้นะครับ มาจากถ้าเป็นตัวอำเภอก็อุทุมพรพิสัย นะครับ จะเข้า สู่สะพานขาววันนี้ผมจะพาไปชมถนนนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ แต่ตอนนี้เรา กำลังจะเข้าเมืองนะครับ โดยผ่านตัวสะพานขาวนะครับ ข้างล่างเราเป็นห้วยสำราญนะครับ ใต้สะพานตรงเป็นเรียกห้วยสำราญนะครับ เราจะ เข้าสู่ถนนอุบลนะครับ ผมจะพาดูบ้านเรือนเก่าๆกับ บ้านเรือนใหม่ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ถนนเส้นนี้มีความสวยงามแบบนี้นะครับ เราจะเห็นบ้านเรือนเก่าๆ แล้วก็บวกกับ สมัยเก่ากับสมัยใหม่ ซึ่งผมชอบมากนะครับ เวลาผ่านมาเส้นนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะออกทางบายพาสนะครับ ไม่ค่อยได้ผ่าน วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาวิ่งเส้นนี้นะครับ แยกโรงเตาออกมานะครับ เราจะ มุ่งหน้า เส้นทาง ของอุบลราชธานี เรียกว่าถนนอุบลนะครับ เส้นนี้นะครับ แต่ว่าเป็นขาออกไปตัวจังหวัดอุบลนะครับ นี่เราจะเห็น บ้านไม้นะครับ อายุมากกว่า ห้าสิบปีผมว่านะครับ ประมาณนะครับ ดูแล้วเป็นไม้เก่าๆ แล้วก็ ข้างล่างก็เป็นร้านของชำนะครับ ซึ่ง ยุคสมัยนี้ก็หาดูได้ยากนะครับ เป็นไม้ชั้นเดียวก็มี นะครับ เป็น เรียกว่า ห้องแถวนะครับ แต่ว่าทำด้วยไม้นะครับ ผม เรียกว่าหาดูได้ยากแล้วนะครับ ก็เลยอยากบันทึกเป็นความทรงจำเวลาผ่านถนน อุบลนะครับ ที่ในตัวเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มันมันก็จะมีความเจริญกับยุคเก่ากับยุคใหม่ผสมผสานกันได้ได้อย่างลงตัวนะครับ บางร้านก็ยังเปิดทำการนะครับ เป็นบ้านไม้กับคอนกรีตนี่ที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวเราข้าม ห้วยน้ำคำมานะครับ เราจะเข้าสู่ตรง ขาออกอุบลนะครับ ตรงสามแยกบายพาสนะครับ เดี๋ยวเรา กลับไปดูในถนนอุบลอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ นิคมออนทัวร์วันนี้มีโอกาสได้ผ่านมานะครับ นี่ครับ เราก็ข้ามห้วยน้ำคำฝั่งหนึ่งนะครับ ดูความคลาสสิกของ บ้านไม้นะครับ กับตัว อาคารพาณิชย์นะครับ ที่อยู่ในผสมผสานในวิถีชุมชน นะครับ ในถนนอุบลนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษขาเข้านะครับ มาจากอุบลเมื่อกี้ขาออกนะครับ เรา กลับมาขาเข้า ช่วงบ่ายนะครับ ขาออกช่วงเช้านะครับ ตอนนี้เป็นช่วง ประมาณ บ่ายโมงนะครับ ที่เรา วิ่งอยู่นะครับ แต่เช้า ขาออกนั้นเราประมาณแปดโมงครึ่งนะครับนี่ครับบ้านไม้ แสงมันอาจจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บรรยากาศ ถนน เรียกว่าถนนแห่งความทรงจำนะครับ เก่ากับใหม่นะครับผ่านยุคสมัยนะครับ ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ไม้ที่ยัง เปิดทำการอยู่นะครับไม่แน่ใจว่า เป็น เปิดให้เช่าหรือว่าเจ้าของอยู่เองนะครับอาจจะ ผสมผสานกันไปนะครับในข้อมูลเบื้องต้นหากมีโอกาสได้เดินนะครับผมจะเข้าไป สอบถามดูนะครับนี่คือวัดหลวงนะครับกำแพงนะครับ กำแพงวัดหลวงนะครับ เราก็จะเห็น สมัยเก่ากับสมัยใหม่ที่อยู่ด้วยกันนะครับบ้านไม้กับบ้าน ซีเมนต์บ้านทันสมัยบ้านโมเดิร์นนะครับนี่ครับบ้านไม้นะครับ สองฝั่งทางเลยนะครับในถนนช่วงนี้นะครับดูแล้วก็ ให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆเหมือนกันนึกถึง เรียกว่าย้อนวัยไปนะครับนี่คือ บรรยากาศเก่าๆที่มาเดินทางกับนิคมออนทัวร์ในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ เราผ่านแยกลงเตามานะครับจะเข้าสู่แยกฮกเซ้งนะครับ ข้างหน้าเรานะครับแยกฮกเซ้งนะครับ ข้างหน้าเราเป็นถนนขุขันนะครับ บางตึกก็ สร้างใหม่นะครับเป็นตึกสูงๆนะครับแต่ว่าในความสูงก็ยังมีบ้านไม้ ผสมผสานนะครับเป็นแถวนะครับบ้านไม้เก่าๆตรงนี้จะมีร้านอาหารโบราณนะครับซ้ายมือเราเป็นร้านจันเพนนะครับนี่คือฮกเซ้งนะครับ ที่ตัดผ่านคือถนนขุขันกับบรรยากาศ ของการเดินทางในวันนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ